สวัสดีครับ บ้านกันเองฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเหมือนเดิม นกไข่เพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามบ้านกันเองฟาร์มอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทางเราก็จะพัฒนาแล้วก็อัปเดตฟาร์มของเราไปเรื่อยๆนะอืมวันนี้นะครับเราก็ล้างภาชนะทุกกรงทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับ ล้างภาชนะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ เวลาล้างภาชนะครับ มันจะมีพวกขี้นกอยู่ในถ้วยอาหาร เราก็ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ตากให้แห้งไม่ให้มันชื้นนะครับ พักๆหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยใส่น้ำใส่อาหารไป แต่ไม่ได้ทำบ่อยนะสองสามวันทำทีสำหรับถ้วยอาหารนะครับผม ทีนี้เรามาดูนกนะครับ นกของเราอะครับ มีการไข่เกิดขึ้น เพิ่ม ตัวนี้น้อง Fortune บี เอ็ม มีเชื้อแล้วสองฟอง ไม่มีเชื้อสองฟองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเก็บไข่ไปขายกันนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่อยู่ในนี้ ไม่รู้ไปไหน น่าจะอยู่ในรังนะครับ โอเค เนี่ยครับ เราก็จะทำความสะอาดพื้นด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นสุขอนามัยนะครับ ไม่ให้มีกลิ่น ไม่ให้มีเชื้อโรคต่างๆนานานะครับผม ก็เหมือนเดิม นกมีอาการมีอาการ แต่ยังไม่ไข่ แต่ใกล้ใกล้แล้วแน่นอน เป็นนกสเปคเดียวกับที่ผมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เจ้าของฟาร์ม คนทำฟาร์ม เอานกเข้าแบบไหนแบ่งแบบนั้นนะครับ อันนี้คู่พาย คู่พาย คู่คู่นี้มีผลผลิตแล้วนะ ส่วนตัวนี้จับคู่ใหม่ พายผู้เมียนะครับ ตัวนี้มีไข่อีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามบ้านกันเองฟาร์ม ตัวนี้ไข่ดกมาก อันนี้ก็ไข่มีเชื้อ ไข่รอบที่สามได้แล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด รอบแรกไม่มีเชื้อ รอบสองรอบสามมีเชื้อนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่นกสดอ่ะไข่แล้วไม่มีเชื้อรอบแรกไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าประมาณรอบที่สองรอบที่สองมันจะเริ่มมีเชื้อแล้ว โดยธรรมชาติของนกนะครับ มีเวลาให้เขาผสมพันธุ์อีกยาวนานนะครับ เพราะว่ามันเป็นนกรุ่นสเปคไม่ข้ามสองปีเนาะนี่นี่นะครับ อันนี้ยังไม่มีอาการ แต่เป็นนกสดดูดิครับ สวยไหมนี่นะครับ ผมก็จะเก็บนกสเปคเดียวกัน ปีพศเกิดใบเช็คเพศดั้งเดิมนะครับนี่นี่ก็ยังไม่มีอาการ แต่เราก็เก็บแต่นกนกแบบนี้ ไม่เก็บนกพ่อแม่ ไม่เก็บนกอายุเยอะสองปีกว่าไม่เก็บนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจอยากจะประกอบธุรกิจขายไข่ซันคอนัวนะครับ บ้านกันเองฟาร์มอะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะ ไม่ซื้อก็มาพูดคุยได้มาขอคำแนะนำได้ให้มีข้อมูลที่ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อยลงมือปฏิบัติก็ได้นะครับไม่ ไม่ปฏิเสธกรงนี้จะเป็น split pied ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะอยากได้นก split ชน split เราก็มีให้นะหรือ pied ชน split เราก็มีให้นะ ส่วนตัวนี้เหมือนเดิมเป็นนกรุ่นที่เราเก็บขึ้นมาเองสามคู่ นะครับ เราก็ลองเก็บ มาเองเพราะว่าเราจะได้ตอบลูกค้าได้ว่าสเปคนกรุ่นดูยังไงอายุน้อยอายุเยอะอายุแก่ดูยังไงนะครับผม นี่ก็มีอาการเห็นไหม ใหญ่ๆส่วนใหญ่ๆจะมีอาการ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังนี่ก็ยังไม่มีอาการอะไรแต่ท้องท้องเริ่มแบบย้อยแล้ว ท้องเริ่มตุงแล้วดูนะครับ ส่วนตัวนี้ไข่อีกแล้วถ้าเพื่อนๆติดตามผมอยู่จะรู้ว่าอันนี้ไข่คอกที่สามแล้ว ที่สองที่สามแล้วมีเชื้อทุกคอกทุกรอบเลยนะครับนี่กรงว่างไม่มีอะไรยังไม่มีนกที่ถูกใจนะครับ นี่พระเอกของฟาร์มพระเอกของเรา red pied นะครับ นี่ก็พวก red split pied ครับก็มีนกสายเลือดทำบ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับ ทำให้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้รู้จักนะครับ อันนี้ก็เป็นนกรุ่นที่เก็บเก็บไว้นะครับ อายุเริ่มได้แล้วอันนี้ก็เป็นคู่ red red ร้อย red split pied นะครับ อันนี้ red ร้อย red ร้อยตัวผู้ยังหาตัวเมียมาใส่ไม่ได้ นะครับนี่ red ร้อยตัวผู้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากประกอบธุรกิจขายไข่ซันคนัวหรือเลี้ยงสวยงามนะครับบ้านกันเองฟาร์มนะครับมีนกให้เลือกเยอะมากมายนะครับไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ คู่นะครับผมของเราสต็อกไว้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมบ้านกันเองฟาร์มนะครับสวัสดีครับ